ไม่อยากลงเลย ทำใจครับ หนาว
วันนี้เรามายามตุ้มกันนะครับ อันนี้เป็นลูกแรก
อุ้ย อากาศก็เย็น
ตอนนี้อากาศเย็นมากครับ
หนาว อากาศหนาว สั่นหมดแล้ว ลูกแรก โอ้โหมีครับ
อ่ะเท
มีครับ เอายก ยก ตรงนี้เอามาลงใหม่เอาไว้ข้างหลังครับ เอาไปซ่อม ไซส์บักใหญ่บักใหญ่เลย ปาติโถ ยังป้าคัดเลยเม ใหญ่แห้งใหญ่แห้ง มี ใหญ่ทั้งนั้นเลย ดูลูกต่อไปครับ
อันนี้ลูกต่อมาที่อยู่ติดกันนะครับ
น้ำลึกครับลูกนี้ เดี๋ยวไปยกหัวเรือกันครับไม่ไหว ไม่ออก มีโดนนะครับ
อันนี้นะ
มีครับมี โอ้เยอะเลยครับ ไม่แพ้กับลูกแรกครับ ใกล้ๆ 10 โลครับ
เทเลยเทใส่ เทใส่ ที่ตักเลย
โอ้โหภาพเปียกแล้ว กัดหนาว โอ้ลูกนี้เยอะกว่าลูกแรก
ลูกที่อยู่ติดกันเลยนะครับตรงป่าไผ่ เดี๋ยวเรามาดูว่าลูกนี้จะได้เยอะ
10 กว่าโล
เยอะมาก
ได้อยู่ครับ
เทใส่ถุงเลย อันนี้ถุงเดียวพอแล้วมันแน่น อันนี้ ลูกที่สองนะครับ
ตัวใหญ่ด้วยครับ หลายตัว
เอาใส่ถุงผักเลย
หนาวๆนี่เข้าดี
แต่ยามลำบากนะ <laughs> ลงน้ำเย็น นี่นะครับลูกเดียวครับ
ติดกระโดงมัน
โอเค
โอ้โห
มัดเลย
ถุงนี้ถ้าเต็มนะฮะเคยชั่งแล้วครับ10 โลไม่ขาด
เดี๋ยวเราจะไปดูลูกต่อไปกันนะครับ
เต็มหมดเลยครับ